สวัสดีค่ะ <laughs> ธนพรศรีเงินเขียวนะคะ จากโครงการ ยู ทู ที นะคะ วันนี้เรามีโครงการทำความดีเพื่อสังคมนะคะ ของ อ่า หนึ่งตำบลหนึ่งมหาลัย วันนี้ได้มา เอ่อ ร่วมพัฒนานะคะ กับทีม ยู ทู ที ของเรานะคะ ตำบลเหล่าหมี มาตัดหญ้ามาทำความสะอาดพื้น มาจัดห้องเรียนนะคะ เป็น เป็นจิตอาสาเพื่อสังคมอีกอันหนึ่งนะคะ ที่ชาว เอ่อ หนึ่งตำบลหนึ่งมหาลัยได้ ได้ลงมือร่วมกับ เอ่อ มาช่วยศูนย์กัน ศูนย์เด็กเล็กอะค่ะ ของ ของตำบลเหล่าหมีเราของบ้านนาซิงค่ะ ค่ะ วันนี้มาทำความสะอาดค่ะ ค่ะ
วันนี้เรามาด้วยกันกี่คนคะ
มาห้าคนค่ะ
อ๋อนะห้าคนนะคะ
ทีม ยู ทู ที ห้าคนนะคะ
รู้สึกยังไงบ้างคะที่มาวันนี้ค่ะ
ก็รู้สึกดีค่ะ ถึงมันจะเหนื่อยหน่อยก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเราทำ ทำความดีด้วยใจนะคะ คืออยากจะให้ เอ่อ ศูนย์เด็กเล็กของเราเนี่ย ก่อนที่จะเปิดเทอม เราก็มาทำความสะอาดเพื่อที่จะไม่ให้มียุงลาย ไม่ ไม่ให้มีแบบว่า อ่า พวกสัตว์ที่สัตว์เลื้อยคลานอะไรต่างๆนะคะ เพื่อ เอ่อ ลูกหลานของเราจะได้เข้ามาเรียนด้วยความปลอดภัยอะค่ะ
อ๋อ ได้ยินข่าวว่าอ่าของกลุ่ม ยู ทู ที นะคะ มีภาคประชาชนนักศึกษาแล้วก็เอ่อบัณฑิตนะคะ
ประชาชนและก็บัณฑิตค่ะ
วันที่สามสิบเอ็ดถึงวันที่สองนี่เห็นว่าร่วมกับกอรมนนี่คือโครงการอะไรจากที่ต่อยอดจากอะไรคะ
ต่อยอดจาก เอ่อ วิสาหกิจชุมชนนะคะ ของพวกอ้อย อ้อยแปรรูปที่เราเคยจัดอบรมไปครั้งหนึ่งแล้วนะ วันที่ สามสิบเอ็ด นี่ กอรมนจะมาให้ความร่วมมือกับเรา เราก็จะร่วมมือกับกอรมน เพื่อที่จะไปดูศูนย์เรียนรู้ที่อบต.เหล่าหมีนะคะ ส่วนวันที่สองน่ะจะไปที่ศูนย์เรียนรู้ที่เทศบาลดงเย็นค่ะ สองโครงการนะคะ
อ่าคิดว่าหลังจากที่เราดูงานแล้วเราจะมาต่อยอดกับกลุ่มพวกเรายังไงคะ คิดว่าจะมีประโยชน์ยังไงคะ
เพราะว่าโครงการของเรานี่มันก็คือทำเกี่ยวกับอ้อยอยู่แล้วค่ะ อ้อย อ้อยก้อนแล้วก็ อ่า น้ำอ้อย อ้อยคั้นน้ำอะค่ะ ที่เรา เราทำอยู่แล้ว ทีนี้ทางกอรมนก็จะมาช่วยเหลือเราในเรื่องอุปกรณ์ที่จะมาเป็นเครื่องคั้นน้ำ หรือว่า อ่า ให้ความรู้ต่างๆ เกี่ยวกับการปลูกอ้อย การตลาด หลายๆอย่างอะค่ะ ที่เรา เราต้องไปดูค่ะ ถ้าใครสนใจก็ตามเราได้ เพราะว่าวันนั้นเราจะมี เอ่อ ที่ศูนย์เรียนรู้ของอบต.เหล่านี้ก็ สามสิบ คน แล้วก็ที่โรงเรียนก็ สามสิบ คนค่ะ ถ้าใครสนใจก็ อ่า แจ้งชื่อได้เลยค่ะ
โอ้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอ่าแนวคิดของคุณธนพรศรีมนเขียวนะคะ ในนามของนักศึกษาของโครง
ค่ะ